เรามาตามล่าหาเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เอาหาเห็ดผึ้งหวานไปตากแห้งค่ะทุกคน กลับมาที่ป่าเดิมนะคะทุกคน ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก ป๊าดโต้ อุ้ย ยังแน่นๆ อยู่ทุกคน อุ้ย ยังแน่นๆ อยู่ค่ะ มึงเนี่ย ดอกเดียวอิ่ม อุ้ย Älskling, kolla. สวยมากทุกคน ดูดูดู ได้ยัง พ่อใหญ่ได้ของดี กลับมาอีกแล้ว เป็นป่าเห็ดผึ้งชนิดนี้นะคะทุกคน อุ้ย สวย Fin, fin, fin.
Ja, perfekt.
Vi kan ha egen på sig. ทำไมมาคนเดียวล่ะจ๊ะ ทำไมมาคนเดียว มา มา มาอีก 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 ดอกแรกดอกหมาน ดอกแรกดอกหมานค่ะทุกคน โอ้ย สำหรับเห็ดตากแห้งของเราก็จะมีเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็จะเป็นเห็ดดำขายาว <coughs> เห็ดดำ เห็ดแตรดำนะคะทุกคน ที่ตากแห้งนะคะ ที่ตากแห้งขาย เพราะว่าเห็ดเหลืองตากแห้งไม่ได้นะคะ มันไม่อร่อย ดูค่ะ สวยงามมาก ไม่มีรอยเลย ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะ ยังได้อยู่ นวดลูกค้าแล้ว ก็เลยชวนพ่อใหญ่เขา ไม่รับลูกค้าต่อ ห่วงหาเห็ดผึ้ง <laughs> ห่วงหาเห็ดผึ้งค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวายแล้วเนาะ เจออีกดอกแล้วค่ะ พ่อใหญ่ไปยังเทิง ดอกสวยมาก ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แบบนี้เราเอาอยู่ เพราะว่ามันสวยอยู่ เนี่ย สวย เราจะเอาอันนี้ออก เราจะเอาเชื้อไว้ในป่านะคะทุกคน เมื่อเช้าลูกค้าก็ซื้อไป 4 โลค่ะทุกคน ที่จริงมันก็ได้อยู่นะคะ อันเหลืองๆ นี่ แต่ว่าเฮาบ่เอา เพราะว่าเผื่อเฮาไปตากแดดเดี๋ยวมันก็จะเน่า เฮาก็เลยบ่เอานะคะ แล้วก็จะเอาไว้ในป่า เอากบไว้ในป่าเลย พ่อใหญ่ขึ้นไปข้างเทิงแล้ว ถ่าหาอยู่ข้างล่าง นี่นะคะ เห็ดที่เราเอาตากแห้งนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เห็ดที่เราตากแห้งที่บ้านมันจะเป็นเห็ดแบบนี้นะคะ เห็ด trattkantarell เอิ้น trattkantarell นะคะนี่ แล้วก็ดอกขาสีส้มนะคะ อันนี้ ดอกสวย สวยงามมาก เห็ดแบบนี้นะคะที่ตากแห้งนะคะ เห็ดออกหลากหลายสายพันธุ์มากทุกคน สวยงามมาก สวยงามไหม นี่สวยไหมคะ แต่สีอ่อน เริ่มมาเยอะแล้วทุกคน ไล่ทีละดอก ทีละดอก สวยไหม โอเค อันนี้คือดอกแชมปิญญงป่านะคะทุกคน แชมปิญญงป่าค่ะทุกคน อันนี้คือดอกแก่เขาแล้วนะทุกคนนี่ อันนี้คือแชมปิญญงป่านะคะ ดอกแก่เขาเราไม่เอา นี่ดอกหนุ่ม ดอกหนุ่ม นี่อีกดอกหนึ่ง แชมปิญญงป่าค่ะ จะผ่าให้ดูนะคะทุกคน เพราะมันมีคู่แฝดนะคะ เราจะผ่าให้ดูนะคะ จะผ่าให้ดู ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพู ถ้าเป็นแบบนี้คือแชมปิญญงป่านะคะทุกคน หอม หอมมาก หัวเขาจะออกเหลืองๆ หน่อยๆ ตรงเนี้ย มาป่าใหม่แล้วจ้ะ ให้พ่อใหญ่ถ่าอยู่ในรถ พ่อใหญ่ลาวเมื่อย นี่มาละ คนมาหลายแต่ว่า เขาไปหม่องอื่น เขาลงทางอื่น นี่ ดอกใหญ่มากเลยพี่น้อง ว่านะ ว่านะ ไปเอาอีกหม่องหนึ่ง นี่จ้า อึบ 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 นี่ อุ้ย หัวกิ่ง เนี่ย เพิ่งย่างลงมา บ่มีคนเห็น เนี่ย ใส่ขากล้องให้เป็น เอ้ย ใส่ต้นไม้ให้เป็นประโยชน์ สาวสกลบ่ได้เอาขากล้องมาค่ะ ย่างลงมาเบิ่งแล้วอัน ใกล้ๆ รถ ป่าแรกที่เฮาไปมันวายแล้วพี่น้อง ป่านี้คนมาหลายแต่คนก็บ่เห็น มาทีหลังเขาได้ตลอด <coughs> เมื่อกี้นี้ป่าแรกพ้อผู้เฒ่าสองคน พวกเธอได้เห็ดบ่ว่าซั่น บ่ได้ พ่อใหญ่ว่า เพราะว่ามันมีคนเก็บก่อนเฮาแล้ว เฮาบ่ได้อีหลี ไปเดี๋ยวฮอดไสอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่ คุณล่ะ พุ้นล่ะ ดอกใหญ่คัก เบิ่งดอกน้อยๆ ดอกหนึ่ง พี่น้อง สาวสกลสิบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมา ตอนนี้ ไปหาได้ฮอดไสอยู่ บอกพ่อใหญ่ลงป่านี้แต่แรกบ่ลง เพิ่นไปป่าพุ้นมันก็บ่ได้แล้ว อันนี้ก็บ่ได้อยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ย สาวสกลลองเข้าไปข้างใน ในบ่มีค่ะ ออกมาข้างนอก ติดหนทางหลายคัก เอานะ อีกดอกหนึ่ง เสียดายบ่ได้อัน ตัดขาให้เบิ่ง บ่ได้เอาขากล้องมา เอาไปไว้อยู่รถแล้วค่ะ ถุงหนึ่ง ก็เลยมาลองมาอีก พี่น้องเอ้ย เสียดายแต่บ่มีขากล้อง ย่างเอาอยู่ใกล้หนทางเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ไก่หนทาง สะออนคักปะนะ สิตัดขาได้บ่เนาะบัดนี้ <coughs> สิตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ถุงเป็นขากล้อง พ้อดอกอันนี้สะออนคัก บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเอ้ย คาแต่ห่วงเก็บปะนะ สะออน สะออน สะออนคัก สวยมากทุกคน สวยงามมากค่ะ เห็ดขอนสนค่ะทุกคน พุ้นน่ะ พุ้น ข้างบนพุ้นน่ะ โอ้ เห็ดขอนสนจ้า เฒ่าแล้ว อันนี้แก่แล้วนี่ อันนี้กินได้อยู่นะคะ เห็ดขอนสนพี่น้อง เห็ดขอนสนสวยๆ งามๆ เอาเห็ดขอนสนมาฝากพี่น้องจ้ะ เห็ดขอนสน เห็ดขอนสน เห็ดผึ้งหวานไหมจ๊ะ เห็ดผึ้งหวาน ดู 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 ตะมุตะมิ เกินละ ไปเอาผู้เดียว พ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่ถ่าอยู่ในรถ พ่อใหญ่เมื่อย ไปผู้เดียวได้ 5 โลพี่น้อง ทั้งหมดนี้ 7 โลนะ ดู ดู ดูค่ะทุกคน ดู ดู ทั้งใหญ่ทั้งยาว ดู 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 ดูของเราได้นะคะทุกคน นี่ ตรงไหน ดอก เห็ดผึ้งหวาน แกงแซ่บ แกงกะสมซื่อ อันนี้ปานเห็ดปอกตาบ ปานเห็ดปอกตาบ กำกะบ่หุ้ม พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อันนี้เราขายนะคะทุกคน ดอกเล็กๆ อันนี้เราก็จะเอาตากนะคะทุกคน เราจะเอาตากแห้งนะคะทุกคน ตากแห้งขาย ขายดอกแห้งนะคะ มื้อเช้าลูกค้ามานวด ลูกค้าก็ไป 4 โลนะคะทุกคน นี่นะคะ ดอกเล็กๆ เราจะขายดอกเล็กๆ แบบนี้นะคะ นี่ ลูกค้าฝรั่งนะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ เห็ดผึ้ง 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 ดอกสวยๆ งามๆ เน้น เน้น เน้นแบบนี้ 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 ตุปุติปิ